เพราะวันนี้ค่ะโลกมันเปลี่ยน ถ้าวันนี้คุณครูยังคงบอกตัวเองแบบเดิมๆว่าฉันจะสอนของฉันแบบเดิมๆถ้าสอนจบไปแล้วต้องมีรู้กี่รุ่นนะเขาเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นตำรวจเป็นทหารเยอะแยะไปหมดแล้ว มันก็เป็นวิธีแบบเดิมๆที่ฉันสอนอยู่ ก็ยังคงยึดมั่นถือมั่น ถ้าวันนี้คุณครูยังเป็นคนคนนั้น คุณครูจะไม่สามารถพัฒนาแล้วเข้าถึงตัวเด็กได้ เพราะว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนค่ะ คุณครูต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งคือเด็กของคุณครูเปลี่ยน วันนี้คนเป็นครูต้องปรับตัวเองมากมายเรื่องของเทคโนโลยีต้องเอาเข้ามาใช้ค่ะ จะบอกว่าโอ้ยฉันแก่เบอร์นี้แล้วฉันจะไปทำอะไรให้ครูใหม่ๆเขาทำไป มันจะตายไปเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเด็กของคุณครูอ่ะเขาไม่ได้ตอบโจทย์อย่างครูแอนวันนี้ถูกให้มาสอนคอมพิวเตอร์ วิทยาการคำนวณ วิชาสังคมศึกษา ซึ่งมันเป็นคนละขั้วนะไหมคะสังคมศึกษาเป็นเรื่องของหน้าที่พลเมือง การรักชาติศาสตร์กษัตริย์ แต่คอมพิวเตอร์มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเอาสองเรื่องมาเชื่อมกัน ดังนั้นวันนี้เราเห็นมิติใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลย ในขณะที่เราจัดเกมเนี่ยโอ้ยเด็กเนี่ยตื่นเต้นทั้งโรงเรียน แต่ถ้าเราแข่งอ่านทำนองเสนาะใดๆ โอ้โหมันช่างแห้งแล้งหรอกไหมคะ มันคนละเวอร์ชัน มันเหงาโลกมันเปลี่ยนใช่ไหมคะ ดังนั้นเอามา แต่ว่าขณะที่เราจัดเราก็ต้องสอนไปด้วยว่าเนี่ยถ้าเธอติดเกมมันจะเป็นยังไง แต่วันนี้มันมีกติกาในการแข่งมันต้องทำงานเป็นทีม มันต้องรู้ว่าจะต้องวางเกมยังไงถึงจะชนะ มันต้องมีการวางแผนในการดำเนินคือมันสามารถสอดแทรกความรู้ได้ทุกอย่างมันมีประโยชน์ในตัวมันมาอยู่ที่ครูดึงมาใช้หนึ่งเรื่องหนึ่งตัวชี้วัดหรือหนึ่งบทเรียนมันไม่สามารถใช้ได้กับหนึ่งวิธี ที่คุณครูว่าโอ๊ยวิธีนี้มันดีที่สุดไม่ใช่ละอันนี้มันอาจจะต้องเป็นโครงงานมันนี่อาจจะต้องเป็น STEM มันนี่อาจจะต้องเป็น project based problem based ใดๆเอาเข้ามาใช้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเรียนต้องได้คิดแล้วก็ทำคุณครูไม่ใช่นางเอกของห้องที่จะเป็นคนสำคัญแล้วยืนถือไมค์แล้วบอกว่าฉันสำคัญที่สุดเธอต้องเรียนตามฉันมันไม่ใช่ละค่ะแต่วันนี้วิธีที่คุณจะฟังวิธีที่คุณจะมองแล้วคุณจะหาคนให้เจอว่าเขาควรจะต้องส่งเสริมยังไงอันนั้นมันต้องใช้จิตวิญญาณและความใส่ใจความละเอียดอ่อนในตัวของคุณครูล้วนๆค่ะ